ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ผลไม้ก็ถือได้ว่ามีบทบาทสำคัญในการส่งออกสินค้าไทยไปจีนโดยรวมนะคะ โดยมีสัดส่วนอยู่ที่ สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกสินค้าไทยไปจีนทั้งหมดค่ะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ การส่งออกสินค้าไทยไปจีนเนี่ยหดตัวอยู่เล็กน้อยนะคะ ที่ลบ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหากไม่รวมผลไม้เข้าไปนะคะ จะหดตัวมากถึงลบ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุเรียนสดนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นผลไม้ที่มีสัดส่วนการส่งออกมากที่สุดนะคะ โดยมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา เป็นเพราะว่าการบริโภคของชาวจีนนะคะ ที่มีความนิยมในการบริโภคทุเรียนมากขึ้น แล้วก็ผลผลิตในประเทศเราเองก็มีมากขึ้นเช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีปัจจัยบวกอื่นๆ เช่นการขยายช่องทางการขาย แล้วก็การขยายช่องทางการขนส่งผ่านรถไฟความเร็วสูงจีนแล้วก็ลาวค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็มองว่าการส่งออกทุเรียนสดไทยไปจีนนะคะ จะขยายตัวอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากฐานที่สูงในปีก่อนหน้านะคะ ซึ่งเป็นผลให้ปริมาณแล้วก็ราคาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ เติบโตชะลอลงจากปีก่อนหน้าค่ะ เมื่อมองไปในระยะข้างหน้านะคะ ก็มองว่าแม้ว่าไทยเนี่ยจะสามารถรักษาส่วนแบ่งตลาดส่วนใหญ่ในตลาดจีนไว้ได้นะคะ แต่ว่าทุเรียนของเวียดนามเองก็เข้ามามีส่วนแบ่งมากขึ้น รวมถึงทุเรียนสดจากมาเลเซียก็คาดว่าจะเข้ามาในตลาดจีนในปีนี้ค่ะ ดังนั้นจากภาวะที่คู่แข่งกำลังเร่งพัฒนาผลผลิตทุเรียน เพื่อรองรับความต้องการการบริโภคทุเรียนในตลาดจีนที่เชื่อว่ายังมีมากอยู่ และก็คาดว่าจะยังเพิ่มขึ้น การรักษาคุณภาพของทุเรียนไทยก็ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญที่จะส่งผลให้ไทยสามารถรักษาความได้เปรียบนี้ไว้ได้อยู่ค่ะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ